สวัสดีครับ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล เราจะรู้อะไรบ้าง คือ หนึ่ง ซากดึกดำบรรพ์คืออะไร สอง ซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นได้อย่างไร สาม ตัวอย่างของซากดึกดำบรรพ์มีอะไรบ้าง ซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่พบในหินชนิดใด หินที่เรารู้จักจะมีหินตะกอน หินอัคนี หินแปร ซึ่งหินที่เราจะพบซากดึกดำบรรพ์พวกนี้ก็จะเป็นหินตะกอนนะครับ ซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นได้อย่างไร หนึ่ง มันเป็นโครงสร้างหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิต ในอดีตที่พบอยู่ในหินตะกอนนะครับ แต่บางส่วนเราสามารถพบได้ในสิ่งอื่น อย่างเช่น น้ำแข็งและยางไม้ น้ำแข็งเนี่ย ตัวอย่างก็คือแมมมอสนะครับ แมมมอสที่มันตายแล้ว แล้วมันโดนแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็ง หรือแมลงในยางไม้หรืออำพัน ซากแต่ซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่ที่เราพบอ่ะมันจะอยู่ในหินตะกอนนะครับ ซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นได้อย่างไรกระบวนการเกิดของมัน หนึ่ง เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีต สอง เกิดจากรอยประทับของสิ่งมีชีวิตในอดีตนะครับ ประเภทของซากดึกดำบรรพ์มีอะไรบ้าง ประเภทแรกคือซากดึกดำบรรพ์จากสัตว์ ประเภทที่สองคือซากดึกดำบรรพ์จากพืช ประเภทที่สามคือซากดึกดำบรรพ์จากซากดึกดำบรรพ์ที่เป็นร่องรอยนะครับ ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์ จะมีอยู่สามหลักๆดังนี้ คือ หนึ่ง องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต สอง อุณหภูมิ สาม ระยะเวลาการทับถม ไอ้สามองค์ประกอบเนี้ยมันจะช่วยยับยั้งการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตได้ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยยับยั้งการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะทำให้ซากของสิ่งมีชีวิตจะย่อยสลายไปไม่เหลือเลย เราจะไม่เห็นไอ้พวกซากดึกดำบรรพ์พวกนี้ กว่ามันจะเป็นซากดึกดำบรรพ์นักเรียนคิดว่าใช้เวลากี่ปี ใช้เวลาประมาณหมื่นปีถึงพันล้านปีนะครับ นี่คือตัวอย่างการเกิดซากดึกดำบรรพ์โดยเกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิต เมื่อซากปลาตาย พอตายเสร็จเรียบร้อย เนื้อหนังพวกนี้จะโดนย่อยสลายไป พอโดนย่อยสลาย เนื้อหนังย่อยสลายเสร็จเรียบร้อย มันจะเหลือซากพวกซากกระดูก ซากที่เป็นของแข็ง ที่มันย่อยสลายยาก และมีตะกอนชุดใหม่เนี่ยมาทับถม พอทับถมและเกิดการเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นหินตะกอน และเมื่อเวลาผ่านไปหินตะกอนพวกนี้มันผุกร่อน พอผุกร่อน พอผุกร่อนไป หินตะกอนชั้นบนที่มันทับอยู่ผุกร่อนไป ก็เราก็จะเห็นฟอสซิล ที่หินตะกอนนี้เก็บไว้ โผล่ออกมานะครับ โครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีตนี่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตในทะเล รูปแรกก็จะเป็น สิ่งมีชีวิตคล้ายๆกับพลับพลึงทะเล รูปที่สองจะเป็นหอยนะครับ ชื่อว่าแอมโมไนต์ รูปที่สามจะเป็นปะการัง รูปที่สี่จะเป็นไดโนเสาร์ รูปร่างลักษณะตามที่เห็นเลยนะครับ มันจะเป็นรูปร่างลักษณะที่มีปีก รูปต่อไปจะเป็นรูปไดโนเสาร์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ รูปที่สองก็จะเป็น ไดโนเสาร์นะครับ เป็นกระดูกของไดโนเสาร์ซึ่งมีหินตะกอนเนี่ยปกคลุมอยู่นะครับ โครงร่างของสิ่งมีชีวิต เมื่อสักครู่เราพูดถึงสัตว์ ต่อมาอันนี้พูดถึงพืชแล้ว พืช ที่เราเห็น แล้วเราพบเจอนะครับ จะเป็นไม้กลายเป็นหิน เอ่อ ที่จังหวัดตากจะเป็นไม้กลายเป็นหิน ที่เขาขุดค้นพบนะครับ ไม้กลายเป็นหินเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม้กลายเป็นหินต้องเกิดขึ้นด้วยวิธีการพิเศษ ในกรณีนี้คือ พืชที่ตาย มันต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ขาดออกซิเจน เพราะอะไรทำไมต้องขาดออกซิเจน เพราะออกซิเจนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เนื้อไม้เนี่ยมันเน่าเปื่อยได้ไว แต่ถ้าขาดออกซิเจน การเน่าเปื่อยเนี่ยจะหยุด จะน้อยลง และจะ แต่มีแร่ธาตุซิลิก้าครับธาตุซิลิก้าเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไม้ และทำให้ไม้เนี่ยมันคงสภาพ อยู่ได้รูปแบบเดิม ธาตุซิลิก้ามันก็จะมีหลากหลาย และมีธาตุอื่นปะปนอยู่ด้วย มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม้กลายเป็นหินมีหลากหลายลักษณะ อ่าครูยกตัวอย่างมาให้สามลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเป็นไม้กลายเป็นหินที่มีลักษณะ กึ่งโปร่งแสง ลักษณะที่สองเป็นไม้กลายเป็นหินเนื้อเจสเปอร์ มีลักษณะใสๆซึ่งมีคล้ายๆกับมีผลึกแร่ควอตซ์เล็กๆอยู่ด้วย ส่วนอันที่สามเป็นไม้กลายเป็นหินเนื้อควอตซ์ มีลักษณะมันวาวโปร่งใสนะครับ อ่าต่อไป นี่เป็นลักษณะการเกิดลักษณะที่สอง สิ่งมีชีวิตเนี่ย ลักษณะที่สองคือร่องรอย ที่เราคุยกันไปสอง สองชนิดคือ เกิดจากพืชและสัตว์ อันนี้ชนิดที่สามเป็นเกิดจากรอยประทับหรือ ร่องรอยของสัตว์ในอดีต ถ้าดูตามในรูปนั่นคือรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับ เวลาไดโนเสาร์มาเดินผ่านโคลนแล้วโคลนนั้นกลายเป็นรอยเท้า เวลาผ่านไปโคลนชุดใหม่มา ทับรอยเท้าพวกนั้น มันก็จะได้เป็นรูปพิมพ์กับรอยพิมพ์ ซึ่งรูปพิมพ์และรอยพิมพ์พวกนี้เวลาผ่านไป หินมันจะกลายเป็นหินตะกอนและหินตะกอนพอเซาะออก มันจะกลายเป็นรูปพิมพ์และรอยพิมพ์อ่าเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดู อันนี้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างรอยพิมพ์นะครับ รอยพิมพ์ก็คือ เป็นรอยที่ไดโนเสาร์เขามาเหยียบ และกลายเป็นหินตะกอนเลยเกิดเป็นรอยแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นรอยพิมพ์ เช่นเดียวกัน แต่อันนี้พบในที่จังหวัดกาฬสินธุ์ประเทศไทยนะครับ เจ้าของรอยเท้านี้มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปีที่แล้ว อ่า นี่เป็นอีกหนึ่งรอย นี่พบได้ในอุทยานแห่งชาติภูเก้า ภูพานคำนะครับ เป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์กินเนื้อ อ่า ต่อไปนี่คืองานนะครับ งานวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ หน้า เก้าสิบสี่ เก้า ถึง เก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก อ่ะ วันนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ